เหรียญเงินหลวงพ่อกวย ชุตินทโรวัดโฆสิตารามรุ่นศิษย์กตัญญูปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังยันรุ่นแรก สวัสดีครับพี่ๆอาจารย์ทุกท่านวันนี้พบกันอีกครั้งกับผม KC บารมีพุทธสโรนะครับวันนี้ศึกษาและสะสมเหรียญโล่หลังยันหลวงพ่อกวยชุตินทโร เป็นเหรียญหลังยันรุ่นแรกนะปกติเหรียญเงินเนี่ยเป็นเหรียญเงินนะเหรียญเงินเนี่ยจะจะเป็น เหรียญ หนุมาน ปีนี้เป็นปีแรกที่เป็นเหรียญหลังยันนะถ้าผมได้ข้อมูลมาไม่ผิดนะฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วย อันนี้เป็นการร่วมบุญกฐินนะครับก็จะใส่กล่องกำมะหยี่อย่างดีเป็นเหรียญเนื้อเงินซีลเดิมนะครับแล้วเขาก็จะพับอย่างนี้แล้วแม็กไว้เพื่อให้มันอยู่ในกล่องได้พอดีเป็นเหรียญหลังยันนะครับหลังยันไตรสรณคมนะครับอันนี้เป็นซีลเดิมนะครับเป็นซีลเดิมเลย ผมตัดซีลเลยท่านใดมองหาใช้งานนะทักแชทนะผมเหลือเหรียญเดียวนะครับ ผมตัดซีลนะผมเก็บซีลไว้ด้วยเพราะว่า ซีลก็ปลุกเสกนี่ อ่า ผมให้ชมก่อนเลย ต้องร่วมบุญกฐินนะครับสำหรับคนที่จองทันนะเหรียญไม่มีห่วงนะไม่ได้เจาะห่วงนะครับประมาณนี้เลย ผมขออนุญาตใส่ถุงมือเพราะว่าเดี๋ยวเหรียญมันผิวกระจกมันจะโดนเหงื่อแล้วมันจะทำให้เป็นรอยนี่เห็นไหม ก็จะเป็นเหรียญหลังยันรุ่นแรกนะ ผมให้ชมนะ นี่นะ เพราะว่าเขาจะไม่ได้เจาะห่วงไว้ไหมครับ อ่าเห็นไหม ดูหน้าหลวงพ่อนะ อ่าจมูกเต็มนะไม่โดนเลยนะ เห็นไหมครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเหรียญโล่หลังยันเนื้อเงินนะท่านใดมองหาใช้งานก็ทักแชทได้เลย รับประกันแท้ทุกกรณีนะครับนี่ ไม่ตอกเลขนะครับเหรียญวัดโฆสิตารามไม่ตอกเลข เห็นไหมครับว่ามีสายฝนวิ่งเลยฟึบฟึบนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่แล้วจะต่อโค้ดตรงนี้พศสองห้าหกหกรุ่นศิษย์กตัญญูนะครับเห็นไหมครับ สุดจริง สวยงามเข้มขลังมาก ผมพยายามหมุนให้เห็นสายฝนกันชัดๆนะครับ สวยงามมากนะครับนี่ อ่าจำนวนการจัดสร้างนะจากที่ผมได้สอบถามกรรมการวัดเนี่ยเหรียญเนี่ยเหรียญโล่หลังยันหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเนี่ย เป็นเนื้อเงินเนี่ยจัดสร้างเฉพาะหลังยันไตรสรณคมจัดสร้างทั้งหมด เก้าพัน เหรียญ เก้าพัน เหรียญถ้าเป็นหลวงพ่อพัดอาจจะมองดูเยอะไปสำหรับ เหรียญรุ่นหนึ่งที่สร้าง เก้าพัน เหรียญผมว่าดูเยอะไปแต่ถ้าสำหรับหลวงพ่อกวยผมว่าไม่เยอะเลยเพราะว่าจำนวนลูกศิษย์เนี่ยมากมายมากและกระทั่งเหรียญทองคำเนี่ยผมต่อราคาไม่ลงจริงตอนตอนนี้โดนเป็นแสนหมดเลย ต่ำสุดก็เจอแปดเก้าหมื่นนะ แต่เลขไม่สวยเลขสวยๆขึ้นแสนหมดแล้ว ผมให้ดูขอบ ดูขอบดูขอบตัดกันนะครับ จำนวนการสร้างเหรียญเนี่ย เก้าพัน เหรียญ เก้าพัน เหรียญสำหรับ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยไม่เยอะนะครับเพราะว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านดังทั่วประเทศไทยนะ หลวงพ่อพัดก็ดังทั่วประเทศเหมือนกันแต่ว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยวัดสร้างเนี่ยหนึ่งปีออกหนึ่งครั้ง แต่หลวงพ่อพัดเนี่ยมีเซียนจัดสร้างไม่หลายเซียนไปหมดมันก็เลย ทำให้เหรียญมันออกมาเยอะแล้ว ราคามันค่อนข้างหน่วงกันอยู่ อ่าเห็นไหมครับผมให้ชมชัดๆเนี่ย เนื้อเงินผิวกระจกเลยนะผมไม่โดนซีลเลยนะ ผมไม่โดนนะผมใส่ถุงมือนะเพื่อไม่ให้เป็นรอยนะ ท่านใดมองหาใช้งานนะราคาออกจากวัดนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามราคาปีพศนะ ท่านใดมองหาใช้งานนะ นะ ทักแชทได้เลยรับประกันแท้ทุกกรณีนะเดี๋ยวผมใส่ซีลเดิมไว้ให้นะเดี๋ยวผมให้ชมชัดๆทีนึงนะ เหรียญโล่หลังยันไตรสรณคมหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเหรียญโล่หลังยันรุ่นแรกเนื้อเงินจำนวนการสร้าง เก้าพัน เหรียญท่านใดมองหาใช้งานทักแชทนึกถึงมีดหมอนึกถึง KC บารมีพุทธสโรวันนี้ผม KC บารมีพุทธสโรลาไปก่อนนะครับจมูกเต็มนะเหรียญนี้นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยน้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ